สวัสดีครับ วันนี้พามาถอดล้อนะครับ อ่าคันนี้ถอดล้อหลังนะครับสำหรับเจ้า drone นะครับ GPX นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้ เห็นแล้วก็ อดเอามาแบ่งปันเพื่อนๆไม่ได้ วันนี้ลุยเลยแล้วกันนะครับ อถอดน็อตยึดท่อนะครับ บริเวณ ดงบังโคลนนะครับ ข้างล่างนี่เรียกว่ากันเลนแล้วกันนะฮะ ก็เป็นประแจเบอร์สิบธรรมดานะครับตัวนี้ ไอ้รุ่นเนี้ย ทำไมผมถึงเอามาทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว มีมอเตอร์ไซค์คันอื่นอีกเดี๋ยวผมจะเอามาทำให้ดูนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ จริงๆผมไม่ได้รับทำนะแต่ว่าน้องเขาไม่รู้จะเข้าที่ไหน เพราะฉะนั้นถ้าใครทำได้นะครับ ถอดล้อแล้วก็เอาไปร้านยางจะง่ายกว่านะ เพราะบางที มีงาน อยู่อะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็ถ้ามุมกล้องไม่สวยนะครับขออภัยด้วย เนื่องจาก ลุยเองนะครับ อ่าก็ทำการขันออกนะครับขันซ้ายวันนี้ผมผมบอกวิธีถอดอย่างเดียวนะส่วนวิธีใส่ก็คือ อ่าใส่เหมือนกับที่ถอดอ่าอาจจะติดปัญหาเยื้องนิดเยื้องหน่อยอะไรก็ อันนั้นอยู่ที่ประสบการณ์คนถอดแหละ อ่านี่ก็อย่าลืมนะครับตัวนี้มันจะมีแป้นมีอะไรของมันนะครับ ผมจะไว้ที่เดิมอ่า ต่อมาเลยเปลี่ยนประแจเป็นเบอร์สิบสองนะครับ เพื่อถอดท่อ อ่าตัวนี้เลย ก็ น็อตที่ท่อนะครับ ก็ยิงออกปกติหมุนซ้ายนะครับ อ่าตรงนี้ต้องระวังนะครับดูด้วยนะครับผมเจอน้องๆเด็กๆนะครับมาฝึกงาน ยิงบล็อกนะครับไม่ได้ดูนะครับเข้าหรือออกนะครับยิงน็อต ยิงเข้าเฉยเลยนะครับโอ้โห งานงอกกันหลายคนเลยนะครับอ่านี้แรงไปนะครับปรับเบานิดนึงไม่งั้นถ้าเอาออกแรงเกินน็อตก็จะปีนนะครับ และอันนี้ผมผมผมพลาดไปอย่างนึงจริงๆต้องคาน็อตไว้ก่อนนะ เพื่อเวลาถอดข้างหลังเนี่ยมันหลุด
แต่ดอกกลับอะ
มันก็
กลับดอกไอ้
ไม่ตกมาเลยถ้าเราไม่ได้ประคองสำหรับรถ
เฮ้ย
มาตอนร้อนนะแต่คันนี้ผมผมให้เขาจอดแล้ว
หักเลย
เพราะว่าเดี๋ยว อ่าผมไม่ชำนาญนะครับ จะเกิดผลเสียได้ อ่าตอนนี้ก็เป็นเบอร์สิบสองทั้งหมดนะครับ ก็ผมก็ยิงเรียงตัวเลยนะครับ อ่านี้แล้วแต่ถนัดนะฮะ
ขนาดนี้เลย
อ่ายิงตัวท้าย
เอส เอ็ม ดี
ปึ๊บ อ่ามีเท่านี้นะครับ น็อตทุกตัวนะครับเห็นเห็นไหมครับมันจะมี ไอตัว กาวกันคายนะครับติดไว้ทุกตัวเลยนะครับ อ่าเนี่ยเห็นไหม ถ้าสมมติว่าเป็นร้อนๆนี่งานเข้าเลยนะอันนี้นี่คือการพลาดจากการทำงานนะครับ อ่า ตัวนี้
พี่ปล่อยเลย
ถ้ามันร้อนๆนี่เราเอามือจับไม่ได้แน่นอนนะครับ
ปล่อย
อันนี้ผมก็ ไม่ได้เอาออกนะครับ เพราะว่าถ้าเอาออกข้างนอกมาเนี่ยต้องถอดออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ ถอดตัวที่ยึด กับเครื่องด้านล่างนะครับ
ทำไมมันใส่กับดอกวะ
อ่า ทีนี้ต่อมา อ่า ก็ ผมจะมาถอด เบรก อ่า อีกตัวหนึ่งเอาไว้ก่อนนะครับ <laughs> สำหรับคนที่ซีเรียสนะครับ บางทีทักท้วงผมนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ ขำๆนะครับ ถึงยังไงก็ต้องไปเอาออกอยู่ดีนะครับ ใครที่ จับผิดผมนะ
มันคิดถึงเรื่องเดียว
นะ ช่างช่วยเอาออกนะครับ อันนี้ผมก็ยิงออกนะครับ บล็อกลมเนี่ย อันนี้ผมให้ความรู้อย่างหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็จะใช้ไฟฟ้ากันแล้วเนาะ ก็จริงๆแล้วว่าบล็อกลมเนี่ย ควรจะใช้จากเบอร์ที่มันเบาๆก่อนนะครับสำหรับ น็อตเบอร์สิบ อ่า มอเตอร์ไซค์ทั้งหลายแหล่นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ผมบอกทริคนิดนึงตรงนี้ ตรงนี้ต้องหมุนล้อให้ไปอยู่ตรงที่ อ่า มัน มันเป็นก้าน อ่า ระหว่างก้านอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเราเอาออกนะ ไม่งั้นมันจะติดก้านนะครับ เอาไม่ออกเห็นไหมขนาดเอามานี้ไม่ออกเลย อ่า ต้องเอียงนิดๆเห็นไหมครับ บึ๊บ อ่า เนี่ย เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ อ่า บล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ
อืมยี่สิบสี่
ใส่ไปที่ ตรงกลางเลยครับ อ่า แล้วก็ทำการยิงนะครับ ตัวเนี้ยบอกให้เลยนะ ถ้าออกก็ออกนะ ไม่ออกนี่ งานงอกเลยนะครับ หลายคันนะครับ ผมเห็นรถออโต้นะครับ ตกม้าตายจุดนี้นะครับ อ่า เนี่ยออกแล้ว อ่า ก็จะมีแหวน ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีบูชบังคับ เห็นไหมครับ ตัวหนึ่ง อ่า อันนี้ผมเอาโชคไปไว้ข้างหน้านะครับ จะได้เอาออกง่ายๆนะ อ่า เห็นไหมครับ มีบูชตัวหนึ่ง
โอ้ยนี่
อ่า ตัวนี้เลย
ตัวนี้
ก็ออกมา ก็สังเกตด้วยนะครับ เวลาหรือ อ่า อันนี้
ออกได้แล้วแหละ
ใช้วิธีการคอนนะครับ
สะกิดสะกิด
อ่าอันนี้ผมก็คอนแล้วก็
ออกแล้ว
คอนเรื่อยๆอันนี้ก็ให้
พี่จับพี่จับไว้เดี๋ยวผมเขย่าเอง
พี่ครับ ช่วยสะกิดนะครับ ให้นิดนึง อาจจะได้ออกง่ายๆนะครับ อาจจะมีภาพที่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่างานทำรถนะครับ อ่า สำหรับ อ่า ในมุมมองของช่างก็ นิดนึงนะครับ <laughs> อ่ะ
เบาๆเออแค่นั้น
สะกิดสักระยะหนึ่งแล้วครับ ให้มันเดินนะครับ
เอาไม้รองไว้พี่
อ่า หลุดแล้ว อ่า แค่นี้ อ่า จบแล้วเห็นไหมครับ
อ่ะ
ไม่ยากนะครับ ใครอยากทำนะครับ ทำได้เลยนะครับ แล้วก็ถอดไปหา ร้านยางนะครับ อ่ะก็คร่าวๆมากันเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไง อ่ามี คลิปดีๆเด็ดๆนะครับ เดี๋ยวจะพามาให้ เพื่อนๆดูนะครับทุกวันนี้โทรมากันนี่ผม บางทีก็แอบเกรงใจนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าทำคลิปไม่ต่อเนื่องนะครับ พอดีทำงานด้วยแล้วก็ ใครที่อยากดูอะไรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับให้ทักไปที่เพจร้านผมแล้วกันเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ ย้ายไปใช้เพจเดียวแล้วอ่าใครที่อยู่เพจเก่าก็ตามไปที่เพจร้านผมแล้วกันเพราะว่า บางทีมันสลับไปสลับมาแล้วมันไม่สะดวกนะครับ อ่าด้วย บางทีบางคนพิมพ์ไว้นานแล้วผม ไม่ทันได้เห็นนะครับมันไม่เด้งเตือนอะไรเงี้ยก็เลยเอาไปทีเดียวเลยแล้วกันนะครับ ถ้ามันรกหูรกตาอะไรหน่อยก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะครับเพราะว่า จะได้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ ก็สำหรับคนที่ มีเรื่องเดือดร้อน เนื้อร้อนใจนะครับที่มาโทรหาผม ก็โทรมาได้นะครับอ่าหรือแอดไลน์มาคุยกันได้นะครับมีเบอร์ทิ้งไว้ให้นะแต่ว่าขอ โทรในเวลาที่อ่าสะดวกหน่อยแล้วกันนะครับบางคนโทรมาดึกๆดื่นๆผมไม่ได้รับก็ขออภัยด้วยแล้วกัน ก็วันนี้มาเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยว เป็น รุ่นอื่นๆที่ว่าสามารถแบ่งปันได้เดี๋ยวเอามาให้ดูอีกนะครับวันนี้ หาลากันไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ